ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ
บันทึกบันทึก
ครับวันนี้ก็วันศุกร์โอ้มือนี่ครับเนี่ยได้ เอฟ ซี มาสรุปสีอาจารย์ดัง
อ่ะ
ครับหาอาจารย์กับประธานใหญ่นะครับ
ถ่ายทอดเลย
อืมแต่ว่าก็คัดคัดคัดลงไปเบื้องต้นไว้แล้วล่ะ
ห้า กับผม
ก็คือสิบ่บ่โดนบ่ยาก
คัดเบื้องต้นไปแล้วเนาะพ่อแต้ม
แม่นครับอืมเอา
นะครับ
บัดนี้ก็มีพ่อ
พระวิชัย
นี่พ่อวิชัยล้านแตกนะครับ ท่าน
ประธานใหญ่
อาจารย์ประธานใหญ่ครับ อันนี้ก็
ประธานใหญ่มาบ่เห็นดอก
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
เก้าแปดพารวยนะครับ อันนี้พ่อเซียนนาดีพารวยนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอให้โชคๆมันๆรอบนี้ครับ
ครับบอกอยู่นี่ครับ ผู้ใดบุญนี่บอกอยู่นี่พ่อแต้มบ่ <laughs> เอานี่เบ้าแหลมพารวย
ครับผมครับสวัสดีครับผมพี่น้อง
ครับผมเอามากันน้ำกัน
ขณะนี้กำลังถ่ายทอดสดนะครับถ่ายทอดสดสรุปหวยลาวพัฒนานะครับ
เออ เอาถ่ายทอดสดบ่ โอ้ เพิ่นถ่ายทอดสดผมถ่ายทอดแห้ง
ว่าว่าแหลมขึ้นดีกันพี่น้องครับสวัสดีพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี ทุกคนทุกคนครับผม
ครับสวัสดีครับพ่อแต้มครับ
ทอดสดกับทอดแข็ง
นี่
ครับ
บ่คือกัน
พบ
ครับ
นี่เนาะ
กันครับเมื่อนี้
พอแล้ว
มาพบกันครับบ้าวแหลม
เออ
ครับผมครับผม
นะครับ
อืม
บ้าวแหลม
ครับผม
สวัสดีเที่ยวที่สองดูวัน
ครับสวัสดีครับผม
เอามื้อนี้มาครบทีมเด้อพี่น้องที่อาจารย์
เอาเก้าแปดพารวยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม มาครบทีมนะพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่างวดที่แล้ว กาขาดนะครับบางท่านบ่มาเอาท่านงวดนี้
ครับ ท่านที่หากับพ่อวิชัยนะครับ
ครับพี่น้องมาเบิ่งมานะครับเนาะตัวเลขหน้าร่างน้ำกันครับผม
สวัสดีพ่อ
ครับผม
ครับสรุปซีอาจารย์
สวัสดีสวัสดี
ครับนี่แหละอีพ่อวิชัยเรา
ดัง
บาดนี้เดี๋ยว
มากำกับนำนะครับ
ผู้ถ่ายทอดแห่งนี่บอกก่อนนะ
ครับผมบอกเลยครับ
ครับผม
ครับอันนี้คือชุดเต็มนะครับเลขในนี้
ว่าไปรถ
เข้าได้ทั้งบนทั้งล่าง นะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนระบบใหม่
เปลี่ยนระบบไหม
เปลี่ยนระบบใหม่แตะก่อนนี่เลขเด่นมันบ่มา แม่นบ่ครับ เอฟ ซี
ครับ
มันมาตัวบ่เด่น
แต่ว่าสูตรเก่าเปลี่ยนระบบไหม
อืม แต่ว่าอันเก่านั่นล่ะสูตรเก่าเบิดทุกอย่าง
ครับ
บัดนี้คือคัดออกมาแล้วนะครับมันสิมีตัวเด่นตัวรองอยู่ในนี้
มาครับ
นะครับ
อันนี้คือผลประมวลออกมานะครับจากเปอร์เซ็นต์
ตัวตัวเออผลประมวลออกมาจากสิบสี่
ครับ
สิบสี่อาจารย์ นะครับ บัดนี้ซุ่มติดหกเสียเลขติดหก ติดหกเข้ามาคัดในนี่
ครับ
เบิ่งน้ำกันได้พี่น้องเอฟ
ติดหกติดสอง
ซีครับผม
ครับ
ติดศูนย์ติดหาเอียงประมาณนี้แหละครับที่เขียนไว้นี่
ครับ
นะครับเพื่อว่าจะให้มันเลขมันหน่อยหางลง
ครับผม
นะครับเอาเบาแหลมเป็นผู้ คัดบัดนี้
อ่ะเลขาเป็นผู้คัดออกมา
อืม
จับตาเบิ้งกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับสรุปกัน อ่าทุกนาทีมีค่านะครับพี่น้อง
บัดนี้
เอฟ ซี
อันนี้ เสี้ยนนั่นดี เพิ่นคัดออกมาแล้วนะครับ
ครับ
เอาอันนี้อันนี้ชุดนี้ของเส้นได้ดี
คัดออกมาแล้วหกหกหกนี่
คัดออกมาแล้ว
หกกับสองซ้ำกันบ่คะแนนซ้ำกัน
ครับหกเปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่าเอาเอาเปอร์เซ็นต์เป็นสิบเปอร์เซ็นต์นะครับบ่แม่นนั่นเอา
เออ เออ เออ
คัดเป็นเปอร์เซ็นต์
ถือว่าเปอร์เซ็นต์หลายกว่าหมู่
ครับหลายกว่าหมู่คือหกเปอร์เซ็นต์นะครับหกกับสอง
เออบัดนี้บ่าวแหลมเบิ่งเบิ่งเอาติดหกก่อน
ทิศหกนะครับ
หาหกบัดนี้หาติดหกกับสอง
เออหาหก
หกนี่จะมี
มีหกหยัง
ศูนย์หก
ศูนย์หก
วันนี้เขียนตัวนี้เท่เด้
ครับแม่นเขียนเลยครับผม
เออ
ศูนย์หก
ครับ
ครับอีกนะ
มีหยังอีก
ยี่สิบหก
สองหก
สองหก
ครับสองหก
อืม
โอ้มีสองคู่เน้นๆตัวนี้
นี่เท่านั้นที่สองตัวที่
ครับ หลักสองบัดที่นี่ครับ
บ่เบิ่งลักลักลักหกหกเบิดแล้วบ่ลักหก
โอ้หลักหก
ครับรับหกไปแล้วครับ
หกหกเด้
หกหกนี่เป็นได้บ่เป่า
หกหก ครับมีโอกาสครับ
บ่
มีโอกาสเบิ้ลได้
เออ
ให้พี่น้อง
ครับ
มีโอกาสเบิ้ลได้เฮาก็ลง
เอาเอาไว้เออเอาไว้กันเบิ้ลก็ได้
เออเออ
กันเบิ่ง ให้พี่น้องพิจารณากันเบิ่ง
มานี่ติดสอง
ครับ สองนี่จะมีสองสองไปก่อนวะศูนย์สอง
ครับ
เอาศูนย์สอง
ศูนย์สอง ครับ สองสอง
สองสอง
มีโอกาสได้พี่น้อง
อันนี้ก็เป็นไปได้
ครับผม
มีโอกาสลงรางเลย
เบิดเนาะครับ
โอกาสเบิ้ลมี
ครับครับมี
อืม นี่สองสี่สองห้านี่นี่
ครับ
สองหกสองเจ็ดสองแปดไลท์ดิสองนี่
ครับ
หลักสองเอา เอาตัวใดมันมา มีตัวส้นในนี้แหน่อยู่ในนี้นำ
นี่นี่นี่เห็นมั้ เออ
นะครับ
เอาสองเจ็ด สองศูนย์
สองห้าก็มี
สองห้า
สอง สองหามีบ่
มี
มี
เอาสองหากันก่อนอ่ะสองห้า
สองแปด
สองหาแล้วสองสอง
สองแปดนี่มีดิ
สองสองเจ็ดเอาวะ
เอาเอา
เอาสองเจ็ด
สองเจ็ดก็เอาเจ็ดก็มี
เพราะว่ามันเด่นสอง
อืมนี่นี่ซุ่มตัวบเด่นอยู่ในนี่ครับเห็นบ่
แม่น
ครับผม
เออซุ่มตัวบเด่นเขาเอารถ
สองแปดมีบ่
สองแปดมี
สองแปดมี
สองเก้าบ่มี
ครับ
สองหนึ่ง
สองหนึ่งมีบ่
สองหนึ่งบ่มีเออ
ครับ
สองหนึ่ง
นั่นมันก็ เด็กหน่อยหางลงดิ
ครับเลขจะหน่อยลง
มานี่เอาอาจารย์เฮามามาไหนมาเบิ่งความคิดเห็นช่วยกัน
บัดนี้เราเราจับ
ครับ
อืม
ชุดรองเบิ่งดูครับบัดนี้
อืม
ชุดรองอยู่ในหั้นมีเจ็ดเจ็ดหยังแหน่เจ็ดกับศูนย์
โอ้
รักเจ็ด
กับห้านี่เพราะว่ามันสามเปอร์เซ็นต์ตัวนี้
ครับผมอ่าลงมาอีกเป็นชุดร่องนะครับเนาะ
เออ
ครับชุดรองมัน
เออ
ครับรักที่ติดเจ็ด
มี ส่วนมากมันมาชุดรอง
เจ็ดก็มีสองเจ็ดแล้ว
สองเจ็ดนี่มีแล้ว
เออ
ครับ
ครับ ที่บ่ทันมีคือ
เรา แล้วหลักศูนย์เนี่ยบ่าวแหลม
หลักศูนย์
รักศูนย์จะมีศูนย์ศูนย์สองมีศูนย์หก
ศูนย์หกศูนย์สอง
ศูนย์หก
ครับที่มีอยู่นี่
เออศูนย์สองนี่เขามาแล้ว
โอ้
ครับ
ครับ
อืม
เดี๋ยวว่าเขามาอยู่ในร่วมนำกันแล้วเนาะ
แมน
ครับผม
หลักห้ามีบ่ครับหลักห้าบัด
รักหามีสองหาครับ
มีสองห้า
โอ้เดี๋ยวเราเอาเท่านี้บ่
อืม
เอาเท่านี้แหละเพราะว่า
ครับเอาเท่านี้นะครับ
ครับเอาเท่านี้แล้วเนาะ
เออเท่านี้แหละเพราะว่า
อืม
แขนๆโลด
ครับ
เขียนเขียน
เนี่ย
เพราะว่าเฮาคัดตัวเด่นออกมาแล้ว
เพราะว่า
ครับครับตัวเด่นให้พี่น้อง
เออ
เอฟ ซี เบิ่งนำกัน
เอาเด่นสุดๆเราเลขวิ่งเอามาควบคู่กันนะเลขวิ่ง
ครับ
โอ้ได้วิ่ง
เด่นสุดๆรักที่ติดสอง
เออสองกับหกสองกับหก
อยู่หัน ตัวใดนั่นเห็นบ่
สอง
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 กับหก
กับหก
สองคือกันเลยเห็นบ่อยู่
แม่น
ครับ
นี่ก็สองนะพี่น้องเด่นครับผมครับ
อืม
สองกับหกด้วยพี่น้องเอฟ
สองหกนี่ก็
ซีเลข
เออ
เด่นครับ
วิ่งนะครับ
เออเอาเขียนเขียน
เลขวิ่งนะครับเนาะ
โอ้เรียกเด่น
เด่นเนาะ
อืม
ครับผม
เด่นสุดๆ
ครับ
สอง กับหก
สองกับหก
เป็นเรียกวิ่งบนล่างเนาะ
ครับบนล่าง
ครับผม
อ่า
พิจารณากันเบิ่งนะพี่น้อง
บนล่างเราเขียนบัญชีให้เขาจอนนะครับบัดนี้
ครับผม
ที่ขีดเส้นใต้เป็นเลขเด่นดิ
โอ้ยบ่แน่แล้ว
ว่าเลข
บ่อัน
เลข
ซุ่มเลขคิกนี่จับไว้เลย
ครับ
ขีดได้บ่โดดซุ่มเลขคิกนี่ อันเลขคู่นี่หมายถึงเลขเป่าบ่ต้องคิดก็ได้
ครับผม
เออนี่เห็นบ่มันเป็นไปได้คู่ตัว
แม่นเพราะมันเด่นบัด
เออเด่นเบิดคู่ตัวมันก็ถือว่าบ่หลายนะ
เลขเป่าเป็น เลขเป่าไปเฮาเฮาคัดไปเป็นตัวรอง
เนาะ
ครับเป็น
ก็ได้
อืม
ตัวกันไว้ครับ
เป็นเลขหกหางนี่เห็นบ่
ตัวกัน กันเบิ่น
แม่นครับ
เลขของหาง
หกหางนี่บ่รวมเป่า
แต่แต่มาเต็มเด่นสุดๆนี่มีสามคู่
ครับบ่รวมเป่า เอาตัวใด
ติดหกสามคู่นี่แต้มสีให้ต้องเป็นตัวตัวร่อง
โอ้สามคู่
โอ้สองก็ ตัวรอง
อ่าตัวร่องเป็นตัวร่องที่มันตัวร่อง
โอ้มันก็มีสองหกเลยเนาะ
เพราะว่า เลขวิ่งนี่มาอันดับหนึ่งคือหก เด่นสุดๆก็ต้องสามคู่นี่ ศูนย์หกสองหกหกหก นอกนี่ติดสองก็คือเป็นตัวร่อง กะ ชอบนะพี่น้องที่ชอบสองการรูดสองได้เลย หรือสีเอาตั้งพีทั้งนองก็ได้ นะครับ หกกับสอง ประมาณนี้เด้อ อ่ะพิจารณาวิเคราะห์ซอยกัน
เอ้า สองสี่คือบ่เขียนลง
สองสี่บ่
เอาบ่เว้าเด้
มีบ่
โอ้ติดสองเนาะก็ให้
นี่ตัว
เอาไปเขียนลงตัว
ตัวผู้เบิ่งแหม
ครับ
เฮาให้ตัวเป็นผู้เบิ่งแหมติดสองแหมสอง
สองสี่เนี่ยก็ตัวเด่นเนี่ย
บ่ย้านว่าเอาเลขเจ้าของ
สี่นี่แหม
บ่
นะ
บ่
บ่บ่บ่ได้ว่า
มักอยู่แล้วไหม
บ่มันคัดออกมาจากพีเด้
มันออกคัดนี่เออ
เจ้
เฮาคัดออกจากพีเด้เรี้ยกเด่นนี่
โอ สองสี่
ครับผม
เออ
การเรียนเรียนมาจับไป ได้หัน
เออสั่นนี่แหม
อ้าวนี่สมมากครับพี่น้องเอ้ย
เอาครับผมเอา
อืม
นี่ครับ เด่นสุดๆมีสามคู
อืม
ครับ
ร่องมีหกคู อ่าเลขวิ่งสายวิ่งสายรุด สองกับหกนะครับ นอกนั้นเป็นตัวร่อง
เอาเอาเอาสีชมพูสีส้มท่าท่าดู
ตัวไหน
ซุ่มเนี่ยซุ่มหมู่เนี่ย
ครับ
ซุ่มตัวรองตัว
ทุกตัวเลยป่ะ
เออ บ่แต่เลขเป่านะเลขเป่าบ่ต้องท่า
ครับ
เพราะว่าพ่อแต้มบ่มักเลขเป่าจักเทื่อ
<laughs> ต้องออกเป่าดูดู
เลขเป่ารอบนี้ผม วิเคราะห์เบิ่งแล้วมายากอยู่
อืม
อืมบ่น่าสิเป่าเนาะ
หลักแสนนี่ก็คือเก้านี่ขึ้นก่อนหมู่
คันมาเฉพาะวันพุธวันพุธมาแห่
ระวังพี่น้องระวังสองสองเด้อสำหรับเบ้าแหลมครับ
เออนี่นี่ เออ ครับ
ระมัดระวังกันเอา
นี่
ตัวเลข
อืมนั่นดิงามตัว
งามมาได้ก็บ่ออกที่ออกออกตัวบ่งามด้วย
อืม
ย้านแต่มาจั่งซี้ล่ะจึ๊บจึ๊บ
มีติดแปดอยู่
เนาะ
เอาเขียนวันที่หยังลงให้นำแหน่
มันมาเทียบหวยออก
ครับ
เออ
ใส่ศูนย์เจ็ดกับศูนย์แปดพ่อจบ
เขียนวันที่เขียนลาวพัฒนานำแหน่
ครับ
วันศุกร์
มือแรกหูจักแล้วว่าจะแน่ปะเนี่ย
ศุกร์ที่
เราเศร้าบาทเลย
ยี่สิบห้า
บุญอย่างเดียวดิ
เชื่อนอลาวพอวิไสนี่บ่หึ
สิงหาคม
ศูนย์เจ็ดกับศูนย์แปดนะ
โอ้นี่บ่
ขี้ซ้ายก็เขียนตัวหนังสืองามเด้ออยู่ที่
โอ้สองห้าหก
ครับผม
เอฟ ซี สิบ่ได้ดูหม้อหาว่าเนาะตัวเลขตัวใหญ่นี่เนาะ
นางแนมพอแต้มดูได้พี่น้องสองห้า ลาวพัฒนา
มันบอกมาใส่ได้ไหมเนาะ
โอ้ยก็
รุดบัดจุ่ม
เออ
อิหยังก็เกิดขึ้นได้ครับลาวพัฒนาเอาไปขีด
เอา วันนี้หันมาให้พี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอกันไว้เอาขีดขีด
ขีดว่าเส้น ขีดนี่ดอก
นี่นี่ตัวเลขเต็มนานโทรศัพท์อยู่
เอา
ครับผมเอาพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอกัน
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับกีกาเด่นสองสี่
คนละเดี๋ยวคลิปหน้า สองทุ่มครึ่ง
ครับพี่น้อง
ครับเพราะว่า
แอดไทย
เอฟซี
สองกับสี่นี่เป็นตัวเด่นไม่เด่นมาก
ทอดสด
เด่นนะครับ
พี่น้องเพียงตัวเดียวครับ
ช่องก้าวไก่พารวย และ
สอง
ผมสอง
พ่อแหล่พารวย
กับหก
สี่พี่น้องเนาะชุดสรุป
กันครับผม
นะครับติดหกก็มีศูนย์หกสองหก
ครับผม สี่สี่นี่
หกหกนะครับแต่ว่าติดสองสีลายแด
มาเป็นส่วนตัวก็เลยเอาขึ้นมา ครับสี่สี่ติดใจก็เอาสองสองก็ได้มานำ
ศูนย์สอง สองห้า สองสอง
ครับ
สองเจ็ด สองแปดสองสี่
เบิ่งในสูตรนี้ได้อพี่น้องครับผมโอกาส
สองเป็นข้อสองคือ
นะครับ
พลาดยากเพราะว่างวดที่ผ่านมากับเขาบนล่างครับ
อันนี้ตาม
ฝากพี่น้องพิจารณากัน
ตามวิเคราะห์กันกับซีเมนศูนย์หกสองหก ครับเป็นตัวเด่นรองลงมากับสองห้าสองสี่นี่ก็งามนะครับเด้อ
แต่ตามสูตรนี้คือ
ครับ เอาแคปหน้าจอครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะ
บนล่าง อยู่ในนี้ครับพี่น้อง บนล่างอยู่ในนี้ครับผม
ครับแต่ว่าก็มีความมั่นใจเนาะครับเนาะสี่อาจารย์เพิ่นมาคุยกันแล้วนั่งคุยกันแล้วคัดสรรมา
เขาทุกงวดครับพี่น้องลองพิจารณากันเบิ่งนะครับเนาะ
ครับขอให้เขา ครับก็คือเก่าครับเป็นบนล่างนะครับเด้อมักตัวใดชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับเพราะว่าเลขบ่ได้ปักหลัก
ว่ามันหาโมงตัวนี้
นะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกหลังหวยลาวพัฒนาออก ครับสำหรับคลิปนี้ก็
เบิ่งรอครับพี่น้องครับเดี๋ยวเอาตัวเลขแนวทาง
ขอให้โชคๆ
เอาบ้านเฮา
ของอาจารย์
มันๆถูก
เขาตับ
ดังให้
หวยรวยเงินกันทุกทุกคนครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
เขาถือโทรศัพท์ที่ใส่วะ มันบ่บ่บ่นี่มันห่าง